ส่วนช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้ครับชวนคุณผู้ชมไปติดตามผลงานของเกษตรกรที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เกษตรกรที่นั่นเนี่ยเขาปลูกกัญชงกัญชาส่งขายสร้างรายได้ หลังจากที่กัญชาถูกปลดล็อกทางกฎหมาย ติดตามกับคุณกฤษฎา กุลสุขครับ
ดอกเพศเมียเนี่ยมันจะมี THC กับ CBD เนี่ยสารสำคัญเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง
การเรียนทฤษฎีจนถึงการลงมือเพาะปลูก เป็นกิจกรรมที่เกษตรกรและผู้สนใจในพืชกัญชงกัญชา เริ่มเตรียมตัวเสริมความรู้ ก่อนลงทุนลงแรงกับพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ ที่หลายคนมองว่าถ้าศึกษาให้ดี พืชชนิดนี้ก็เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจได้
ข้อดีของมันก็เยอะมหาศาลข้อไม่ดีของมันก็มีเราควรจะนำข้อดีของมันเนี่ยมาใช้ให้เกิดรายได้ยังไงถ้าคุณอยากสร้างตัวนี้ให้มันสามารถที่จะเกิดรายได้ได้ก็คือสร้างพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ออร์แกนิกให้ได้คือพืชตัวเนี้ยต้องปลูกในพื้นที่ปลอดสารให้ได้ในส่วนแรก ส่วนที่สองคือถ้าคุณอยากต่อยอดหรือพัฒนาทำให้มันเป็นสิ่งที่มันมีมูลค่ามีราคาขึ้นไปคุณต้องหาความรู้คำว่าแพทย์แผนไทยให้ได้
หลังมีการปลดล็อคกฎหมาย ให้กัญชงกัญชาพ้นบัญชียาเสพติด ประชาชนก็ให้ความสนใจจำนวนมาก อย่างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจากจังหวัดร้อยเอ็ด ที่อยากต่อยอดแปลงกัญชาที่มีอยู่แล้ว และเจ้าของกิจการเฟอร์นิเจอร์ที่กำลังศึกษาผ้าจากเส้นใยกัญชง ก็มาร่วมเติมความรู้เติมทักษะ
ตั้งเป้าว่าเราจะปลูกกัญชา ค่ะร่วมกับสาธารณสุขค่ะ ปัญหาที่เราเจอนะคะหนึ่งคือเราไม่มีประสบการณ์ด้านการปลูกมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพอากาศนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเพลี้ย ต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของการรู้จักของกัญชาค่ะว่าใช้ชีวิตยังไงเขามีการเจริญเติบโตยังไง
เราเริ่มต้น มาตรงนี้เราก็จะได้รู้ว่าถ้าต่อไปมัน มีอะไรมาควบคุมมีอะไรมาอย่างเงี้ย คนที่คิดจะปลูกเหมือนเราเขาจะได้เห็นตัวอย่างจากเราว่าเอ้ยปลูกออกมาแล้วไปแปรรูปอะไรได้บ้าง
การเตรียมตัวหาความรู้เพิ่มทักษะการผลิต เป็นสิ่งที่เกษตรกรสามารถทำได้ ภายใต้กฎหมายที่ยังอยู่ในภาวะสุญญากาศ แม้ยังไม่รู้ว่าจะมีข้อบังคับที่ชัดเจนต่อไปอย่างไร แต่ประชาชนกลุ่มนี้ก็หวังว่าจะมีโอกาสสร้างรายได้จากพืชตัวนี้
พอตอนเนี้ยกฎหมายมันเป็นสูญญากาศสิ่งที่กลัวที่สุดเลยก็คือเรื่องของการออกกฎหมายเอื้อให้กับกลุ่มที่มีเงินอย่างเช่นในเรื่องของขีดจำกัดความสามารถในการแปรรูปทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันใช้เทคโนโลยีหรือข้อจำกัดที่มันมาปิดกั้นเกษตรกรโดยตรง ถ้าอย่างน้อยคุณออกกฎหมายมาคุณก็ต้องมีทางเลือกให้กับเกษตรกรว่าถ้าเกษตรกรที่เขาทำอยู่แล้วหรือเขาอยากสนใจจริงๆควรจะมีช่องทางอย่างเช่นหน่วยงานราชการหรือมีนโยบายอะไรต่างๆที่เปิดช่องให้กับคนที่เขาทำไปในทางการแพทย์ที่ดีๆเนี่ย ให้เขาได้ทำได้
กฤษฎา กุลขัว นักข่าวพลเมือง รายงาน